จากการที่ภาครัฐได้มีการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจภาคอสังหาริมทรัพย์ โดยมีมาตรการที่สำคัญได้แก่ การปรับปรุงมาตรการลดค่าธรรมเนียมการโอนกรรมสิทธิ์และจดจำนองที่อยู่อาศัยให้เหลือเพียง 0.01% และการขยายระดับเพดานราคาให้ครอบคลุมไปยังที่อยู่อาศัยราคา 7 ล้านบาท ผลจากมาตรการนอกจากจะช่วยบรรเทาภาระรายจ่ายในการซื้อที่อยู่อาศัยของผู้บริโภคแล้ว ยังช่วยให้ผู้ประกอบการสามารถระบายสินค้าที่มีอยู่ โดยเฉพาะที่อยู่อาศัยราคาต่ำกว่า 7 ล้านบาท ที่คาดว่าจะมีสัดส่วนสูงถึงร้อยละ 92 จากที่อยู่อาศัยรอขายทั้งหมด ทั้งนี้การตัดสินใจซื้อที่อยู่อาศัยยังมีองค์ประกอบที่สำคัญอีกมาก ทั้งความคุ้มค่าของสินค้า รวมถึงความพร้อมของผู้ซื้อที่อยู่อาศัย ซึ่งจะเป็นภาระผูกพันในระยะยาว ทั้งปีนี้เราคาดว่าการโอนกรรมสิทธิ์ที่อยู่อาศัยทั่วประเทศจะอยู่ที่ประมาณ 3.61 แสนหน่วย หรือหดตัวลงร้อยละ 1.6 ดีขึ้นเมื่อเทียบกับหากไม่มีมาตรการดังกล่าว
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ